Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันนะครับใน ยี่สิบเอ็ด วัน Change Your Life นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงยักษ์เนาะ ห้าตัวที่ขวางกั้นความสำเร็จของเราอยู่นะครับผม ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ยักษ์ก็ได้นะ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ให้เราจินตนาการขึ้นมาว่ามันมีอะไรบางอย่างเนาะ บางคนแบบตั้งใจทำมากเลย ทำแล้ว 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 แต่เอ๊ะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราติดมันติดอะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า สิ่งอ่ะที่ขวางกั้นความสำเร็จของเราอยู่นะครับผม อย่างแรกเลยนะมันก็คือจากกับผมเนี่ยผมจะเรียกมันว่ายักษ์ห้าตัวนะ ตัวแรกตัวที่หนึ่งของผมเนี่ยผมไม่ค่อยเป็น แต่ก็เคยเคยเป็นเหมือนกันนะว่าเคยมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ หนึ่งก็คือการยึดติดนะครับผม อาการยึดติดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน ถ้าให้พูดถึงเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการหลงไหลเนาะ หรือถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างหนักแน่นนะครับผม การยึดติดเนี่ยอาจจะเป็นมีทั้งอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะและเรื่องที่ไม่ดีด้วยนะ การยึดติดกับเรื่องที่เรามองว่าเอ้ยมันไม่น่าจะประสบความสำเร็จตั้งแต่แรก เป็นเรื่องที่แบบคิดมามาทางแบบสายพลังงานลบตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ หรือการยึดติดกับการประสบความสำเร็จในอดีตนะครับผม อย่างบางท่านเนี่ยเคยประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ช่วงวัยทำงานเนาะ เจริญนะก้าวหน้าในหน้าที่ตำแหน่งแบบรวดเร็วมาก สามปี ห้าปีขึ้นไปถึงผู้บริหารระดับสูง เสร็จแล้วค้างฟ้านะครับ ไปไหนต่อไม่ได้ ก็เลยคิดว่าตัวเองหมดไฟแล้วนะ ซึ่งแต่ภาพจำก็คือความรู้สึกก็คือยังไม่ได้ไปต่อ ยังไม่ได้ที่จะพร้อมที่จะก้าวต่อไปนะครับ ยังยึดติดกับเหตุการณ์ในอดีตอยู่ หรือบางคนก็ไปยึดติดกับเหตุการณ์ในอนาคตมากเกินไป อย่างเงี้ยครับ มันเลยกลายเป็นเราไม่เราเลยไม่ได้มาโฟกัสกับตัวเองในปัจจุบันเนาะ เนี่ยยักษ์ตัวเนี้ยเราต้องหาให้เจอนะว่าเราเป็นหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นหาให้หาตัวเองก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าเอาวิธีการแก้ไขในในแต่ละตัวเนี่ย เราจะได้วางแผนถูกเราจะแก้ไขยังไงนะครับผม การแก้ไขการยึดติดก็แค่เราต้องหมั่นพูดคุยกับตัวเองนะ เขียนเรื่องราวว่าวันนี้เราทำอะไร วันนี้เป็นมาอย่างไง วันนี้จะเป็นวันที่ดียังไง เพื่อให้ตัวเองโฟกัสอยู่กับปัจจุบันได้มากที่สุดนะครับผม ต่อมานะ อันที่สองก็คือการคิดลบนะครับ การคิดลบเนี่ยก็จะมีหลายแบบมากมายเลยนะครับแต่ว่าเออเป็นสัญญาณละกันวันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับก็คือสัญญาณที่จะบอกว่าตอนนี้ คุณกำลังเริ่มที่จะคิดลบ นะครับผมก็คือหนึ่งก็คือคุณไม่เคยให้เครดิตตัวเองนะก็คือเวลาที่ไม่ว่าเราจะ ทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะไม่ค่อยให้เครดิตกับตัวเองนะ แล้วก็ให้ยกมอบให้กับคนอื่นหมดเลยเห็นตัวเราไม่ได้เป็นคนสำคัญตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกนะครับผมต่อมาสองก็คือคุณยอมแพ้ ตั้งแต่เกมเพิ่งเริ่มนะ กลายเป็นว่าเราไม่ได้มองว่า จะไปเห็น เนี่ยใน บางครั้งเนี่ยเรามีความอดทนต่ำเวลาเราเจอปัญหานะเพราะว่าบางทีแล้วเราประเมินว่ามันจะเลวร้าย นะครับผมพอเราประเมินว่ามันจะ เลวร้ายแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยมักจะยอมแพ้ตั้งแต่แบบ เพิ่งเริ่มนะครับทำให้ หลายๆคนเนี่ยหลายๆงานวิจัยเขาก็บอกว่าคนที่มองโลกในแง่ดีมีแนวโน้มจะทนต่ออุปสรรคได้ดีกว่านะคนพวกนี้จึงมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่าเพราะว่าเขา มองในแง่เชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะครับผมต่อมาข้อที่สามนะครับผมคุณไม่ลืมหรือให้อภัยใครได้ง่ายๆนะครับบางคนแบบอันนี้ก็จะคล้ายๆกับการ ยึดติดนะอ่าเป็นสัญญาณเตือนละว่าเออ เราไปจำเรื่องราวในอดีตแบบไม่ปล่อยวางไม่ไม่ ที่จะ ลืมไปและเริ่มต้นใหม่ นะครับผมก็เลยทำให้ บางสิ่งบางอย่างมันยังค้างคานะอยู่ในใจแล้วก็ยังไม่ได้ก้าวต่อไปอีก สเต็ปหนึ่งนะครับ คนมองโลกใน แง่ร้ายเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจว่าจะยอมยกโทษให้คนอื่นหรือให้อภัยได้ยังไงหรือใช้เวลานานกว่าคนปกติทั่วไปนะครับผมก็จะยอมหรือ ก็จะยอมลืมหรือให้อภัยใครบางคนเนี่ยหาก คิดภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่าการปล่อยวางเป็นยังไงนั่นก็เป็นสัญญาณละว่า มีความเป็นไปได้แล้วว่าจะเป็นแบบนั้นนะว่าเราอยู่ใน โมเมนต์แบบเรากำลังมีพลังงานลบเข้ามา ต่อมาสี่นะครับคุณมักจะคิดว่าชีวิตข้างหน้าจะเจอแต่เรื่องร้าย คนมองโลกในแง่ร้ายมักจะประเมินว่า จะมีแต่เรื่องไม่ดีแล้วก็แย่สุดๆเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย แต่ก็จะไม่ได้คิดเลยว่าทางที่ดีเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการคิดมันก็ต้องมีคิดทั้งสองด้านดีที่สุดเป็นยังไงร้ายสุดเป็นยังไง แล้วเราจะเลือกตรงกลางให้เราจะไปยังไงนะครับ ห้าคุณมักเห็นแก่ตัวคนมองโลกในแง่ร้ายมักหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของตัวเองกลัวว่าคนจะมาเอาเปรียบกลัวคนอื่นจะได้ดีกว่าจึงอดไม่ได้ที่จะแสดงความเห็นแก่ตัวเพื่อปกป้องตัวเองสืบเนื่องจากพวกเขามักไม่ไว้ใจแล้วก็กลัวว่าคนอื่นจะ เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากตัวพวกเขาเองก็ ห้านะครับผมห้าคุณ หวาดระแวงคนอื่นนะครับผมก็คนมองโลกใน แง่ลบเนี่ยเขาไม่ค่อยไว้ใจใครเพราะว่า เขาจะคิดไปเองว่าโลกทั้งใบจะมาเอาเปรียบแล้วก็รุมทำร้ายตัวของตัวของเขานะเวลาที่ใครมาทำดีพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงไม่รู้จะมาเอาอะไรกับกับเราไปอีกอะไรแบบเนี้ย นะ ต่อมาหกนะครับผมอิจฉาเวลาที่เห็นคนอื่นได้ดีอ่ะอันนี้ ไม่รู้นะอันนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคุณอย่างที่บอกว่ามองโลกในแง่ร้ายมักจะคิดเสมอว่าตัวเองถูกเอาเปรียบแล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนกับคนอื่นนะดังนั้นเมื่อเห็นใครได้ดี ก็จึงจะตีความสำเร็จของคนอื่นว่าไม่ได้มาจากความสามารถที่แท้จริงหรอกอ่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้ นะสำหรับ สัญญาณนะที่จะบอกว่าคุณเป็นคนคิดลบ นะครับผมต่อมาตัวที่สามนะครับผม การฟุ้งซ่าน นะ อาการของการฟุ้งซ่านเนี่ย ก็จะเกิดเป็นประมาณว่า ฟุ้งเพราะว่าบางทีใจลอยขาดสติบ้างนะครับฟุ้งเพราะบางทีบังคับ บังคับจิตใจเรามากเกินไปทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้าน ทำให้จิตใจเราไม่สงบนิ่งนะครับผมต่อมา ฟุ้งเพราะว่าบางทีเราหันมาดูจิตเริ่มรู้จักจิตของตัวเองคือรู้ว่าจิตนั้นคิดอยู่เสมอแล้วก็เลย คิด มากเกินไปนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือฟุ้งเพราะว่าอาจจะมีความยินดีมีความปิตินะครับผมติดอยู่ในอารมณ์ที่รู้ที่เห็นไม่ยอม ละทิ้งอารมณ์นั้นไปมันก็เลยแต่เหมือนคล้ายๆกับการยึดติดกับการประสบความสำเร็จอ่าเป็นมานั้นมันก็เลยกลายเป็นตัวที่สามนะครับก็คือการฟุ้งซ่านจริงๆแล้วการฟุ้งซ่านเนี่ย วิธีการแก้เราเราลองเริ่มจากการฝึกนั่งสมาธิดูก่อน นะครับเพราะว่าบางทีอาจจะยังโฟกัสได้ไม่ไม่ไม่ครบถ้วนบางคนต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะกับการทำงานนะครับบางคนเป็น ซี อี โอ เนาะที่จะต้องเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารที่ จะต้องใช้การโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจบ่อยๆเนาะหมอแพทย์เนี่ยในห้องผ่าตัดหรืออะไรแบบนี้ครับเขาจะต้องตัดสินใจตลอดเวลานะว่าจังหวะนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงเป็นแพทเทิร์นที่เขาจะต้องควบคุมได้นะอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการเจออะไรที่เป็นปัญหาที่ควบคุมไม่ได้มากระทบกระทั่งอะไรแบบนี้บางทีก็จะทำให้เราเกิดอาการแบบ คิดไม่ทัน นะแล้วก็จับตัวเองไม่เจออะไรแบบนี้ก็คือเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวที่สามนะหาให้เจอว่าเอ้ยเรามีตัวไหนบ้างที่เราเป็นอยู่นะครับผม ต่อมานะตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ก็คือ ที่สี่ก็คือ ขี้เกียจนะครับผม ก็คือการขี้เกียจเนี่ยมันก็อาจจะเกิดได้แบบหลายสาเหตุมากเลยนะอาจจะเกิดจากความ ความเรียกว่าการขาดแรงจูงใจ อ่าคนทั่วไปมักใช้คำนี้อาจจะเป็นแบบหมดไฟขาดแรงจูงใจอะไรประมาณนี้ก็ได้นะก็คือเป็นเหมือนแบบ ไม่อยากทำอะไรแล้วอยากอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จริงๆแล้วเราก็ควรที่จะตั้งหลักเนาะหาความรู้เพิ่มเติมหา อะไรที่ทำให้มันเพิ่มเติมจากชีวิตปัจจุบันของเราหาไฟดวงใหม่หาเป้าหมายใหม่ หาอะไรที่ทำให้เราแบบกระปรี้กระเปร่าเพื่อที่ มันจะได้สร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวเราได้ตลอดเวลาเนาะแล้วก็พอเราเริ่ม สร้างพลังงานที่ดีได้คนรอบข้างเราก็จะเริ่มมีคนดีๆเข้ามาก็จะเริ่มมีเงินทองก็จะเริ่มหันมาหาเรา นะครับผมต่อมา ความเฉยชา ไม่แยแส แต่ทางแบบนักจิตวิทยาเขาชอบใช้คำว่าขาดแรงจูแรงจูงใจเชื่อมโยงกับภาวะซึมเศร้าอาจจะเป็นออกแนวๆซึมไปเลยประมาณนี้นะครับผม ซึมหรืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือ แต่จริงๆแล้วการขี้เกียจกับโรคซึมเศร้ามันก็เป็นคนละภาวะกันเนาะ เออต่อมาความรู้สึกขี้เกียจแต่เกิดจากการที่ ยึดติดกับความสบาย เคยทำสบายมาแบบเนี้ยแต่ว่า พอมาตอนนี้เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรารับไม่ได้ก็เลยกลายเป็นไม่ทำเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะหลายๆคนก็เคยเป็น ผมคือหนึ่งคนที่จะเป็น อีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ มีสิ่งที่ต้องทำ มีเป้าหมาย แต่ไม่มีแรงจูงใจ อ่าผมว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเป็นตัวนี้ก็คือมีสิ่งที่ต้องทำนะ มีเป้าหมายนะ แต่ขาดแรงจูงใจแสดงว่าแรงจูงใจอันนั้นนะยังหรือเป้าหมายนั้นนะยังกระตุ้นเราได้ไม่มากพอ นะครับผมแต่ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ย ผมนั่งทำเป้าหมายกับ แฟนนะครับผมก็ ล่าสุดเนี่ยผมเริ่มทำ เป้าหมายใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นะครับ ตอนทำเนี่ย รู้สึกว่าปีที่แล้วเราตั้งเป้าหมายมานะครับผมก็ ทำได้นะตาม checklist ก็ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก checklist ที่ตั้งไว้ปีที่แล้วนะครับแล้วมันยังมีบางอย่างที่ยัง ไปไม่ถึงแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าทำไมเราไปไม่ถึงนะครับผมก็จากการวิเคราะห์เนี่ยก็มาพบว่าการตั้งเป้าหมายเราขาดแรงจูงใจนะครับพอพอมันขาดแรงจูงใจปุ๊บมันหยุด แล้วมันขี้เกียจทำ นะมันเลยรู้สึกแบบ มันไม่ใช่มันรู้สึกว่ามันทำไปแล้วไม่ได้เกิดประสิทธิผลนะ นะครับแต่ปีที่แล้วผม สามารถกินคีโตได้นะหนึ่งเดือนผมตั้งใจว่าจะลงสามกิโล ผมลดรวดเร็วมากนะครับภายในหนึ่งเดือนนะครับผมลงมาประมาณเกือบเจ็ดกิโลนะครับผมจาก ผมตั้งหลักไว้ที่หกสิบห้านะผมน้ำหนักปีที่แล้วผมหนักเจ็ดสิบสองนะครับผมผมลงมาได้ถึงหกสิบสามนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ทำให้เหมือนเราประสบความสำเร็จ เออชิ้นเนี้ยก็คือชิ้นที่ เป็นอาจจะเป็นโมเดลโมเดลหนึ่งที่เออถ้าเราทำแบบนี้นะทำเรื่อยๆทำทุกวันทำตลอด อย่าหยุด อ่ะ เพราะมันหยุดไม่ได้เนาะมันการกินคีโตเนี่ยหลายๆท่านต้องอาจจะเข้าใจว่า เออ มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เป็นแบบ ไอ เอฟ เนาะที่จะกินแบบแบ่งเวลาอันนี้ก็คือกินได้ปกตินะครับผมก็แค่อยากหยุดแต่ต้องเลือกอาหารที่จะต้องกินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ความยากความง่ายมันก็จะแตกต่างกันกับอย่างแบบอื่นนะครับผม กินไม่ถึงโดสเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยลดนะกลายเป็น กลายเป็นทำให้น้ำหนักขึ้นเพิ่มอีกนะก็เลย มันก็เลยเป็นความสำเร็จชิ้นหนึ่งของปีที่แล้วที่สามารถนำมาพูดได้นะครับผมว่าเออทำแบบเดิมทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆอย่างเงี้ยแล้วเออมันมันก็เห็นผลลัพธ์จริงๆนะครับผมแต่ อย่างเช่น จะ ตั้งเป้าหมายว่า จะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่เงี้ยเชียงใหม่นะครับจากผลประกอบการการลงทุนของผม อ่าตั้งเป้าหมายไว้อย่างงี้ นะฮะแต่ผลผลลัพธ์ก็คือได้ได้ไปฮะแต่ไม่ได้นั่งรถไฟไปเพราะว่า เหมือนไม่ได้เหมาะกับ nature เราอะเราไม่ได้ชอบความ adventure ขนาดนั้นนะเราชอบความที่แบบ เออตื่นเช้าหน่อยก็ได้ไปขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยฮะก็เลย อ๋อโอเคอาจจะแบบไม่ได้ตรงกับ nature เราว่าเราชอบ นั่งรถไฟอะไรแบบนี้ฮะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องกลับมาเรียนรู้แล้วก็กลับมาดูตัวเองด้วยนะว่าตอนตั้งเป้าหมายเนี่ยมัน เหมาะกับตัวเราหรือเปล่า นะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นแบบภาวะหมดไฟเนาะมันก็จะทำให้เราแบบขี้เกียจไม่อยากทำอะไรนะการขี้เกียจไม่ได้ผิดนะแต่ว่าต้องนึกถึงผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยหากขี้เกียจแล้วขาดความรับผิดชอบมันก็ไม่สมควรเนาะถ้าเกิดเรารู้สึกขี้เกียจแต่ยังคงรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองได้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยครับแต่ว่าแค่เราจับให้ได้ว่าถ้าเราขี้เกียจสิ่งนี้มันจะมีผลอะไรกับผลลัพธ์มีผลอะไรกับเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับท้ายสุดนะก็คือ เรื่องของการกลัวครับผม การกลัวเนี่ยมันก็จะเป็น ยักษ์ตัวที่ใหญ่ใหญ่มาก นะครับผมยักษ์ตัวนี้ใหญ่มากแต่ตอนนี้ผมบีบมันเล็กลงแล้วนะเพราะฉะนั้นการกลัวเนี่ยมันก็เลย กลัวเนี่ยมันมีหลายหลายแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลัวถูกปฏิเสธ กลัวหมดอำนาจกลัวขายหน้ากลัวการโดนทำโทษ กลัว การกลัวความยากจน การกลัวคำวิจารณ์ การกลัวการเจ็บป่วย กลัวการสูญเสียความรัก กลัวความแก่ชรา กลัวความตาย การกลัวนี่มันมีหลายกลัวมากเลยครับ หรือว่าบางคนกลัวการลงทุน กลัวการใช้จ่ายเงิน กลัวการใช้บัตรเครดิต กลัวติดหนี้ อะไรแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้ ให้ ยักษ์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่กว้างมากนะครับผม ยักษ์ตัวนี้มันกว้างมาก เราต้องหาให้เจอก่อนว่าเรากลัวอะไร นะครับผม บางคน เอ่อ เป็น เป็นหมอแต่กลัวเลือด อย่างเงี้ยครับ บางคนเป็น เป็นนักกฎหมายแต่แต่ กลัวการขึ้นว่าความ บางคนเป็นเทรดเดอร์แต่ กลัวการ กดเข้าออเดอร์ อย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นอ่ะโอเค แต่ละสายอาชีพการกลัว ก็จะแตกต่างกันไป จริงไม่จริง อ่า เพราะฉะนั้น เราก็แค่หาก่อนว่าอ่ะอาชีพที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่เราต้องการจะไป และปัจจุบันเราติดอะไรบ้างนะครับผม เพราะฉะนั้นยักษ์ห้าตัวนี้ถ้าเราข้ามไปได้ อุปสรรคที่เหลือง่ายแล้ว ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แค่ทำให้มันต่อเนื่อง ทำให้มันอัตโนมัติ ทำให้มันไปได้เรื่อยๆ ให้เครื่องยนต์มันติดแล้วก็ไปได้เรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ หากใครชอบใจนะครับ หากท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Manomoney Podcast ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันมานะครับ ตอนนี้ขึ้นถึง ห้าร้อย Subscribe แล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ หากท่านใดเป็นกำลังใจนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณ มากๆนะครับ สำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ